ไม่สนดราม่าแพทริคเปิดใจบ้างเหตุผลลดสถานะเบสหลังฝ่ายหญิงเผยจบกันไม่ดีตอบแล้วคบซ้อนจริงไหมจากกรณีทำเอาวงแตกเลยสำหรับคู่จิ้นยูทูบเบอร์แพทริคปวริศ กับ เบสคำสิงหลังฝ่ายหญิงลบรูปลบคลิปที่มีหนุ่มแพทริคออกหมดแถมยัง unfollow ฝ่ายชายด้วยโดยเบสเปิดเผยผ่านรายการแฉว่าเป็นการจบกันที่ไม่ดีถ้าถามว่าเขาไปคุยกับคนอื่นใช่ไหมก็ไม่รู้ แต่พอไปได้ยินที่เขาคุยกับเราแล้วมันฟังแล้วมันรู้สึกไม่ดีจริงๆปกติถ้าเลิกกันแบบดีๆเราก็ยัง follow กันปกติแต่ถ้าเลิกกันไม่ดีเราจะ unfollow จะบล็อกไปเลยทันทีพร้อมย้ำสถานีตอนนี้โสดสนิทนั้นล่าสุดเผยคลิป เปิดใจพ่อหนุ่มไมโครเวฟกับรถ EV มาหานะเธอแพทริค โดยแพทริคเปิดใจตอนหนึ่งถึงเรื่องที่เกิดขึ้นถึงสถานะกับเบสว่าจริงๆตอนนี้ผมก็อยากเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกับเขาได้แต่ตอนนี้ก็คือยังไงดีแต่ก่อนเราอาจจะคุยกัน แต่ตอนนี้ลดสถานะลงมาประมาณนั้นถามว่าไม่ได้โกรธอะไรกันแพทริคตอบว่าใช่มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันเข้ากันไม่ได้ก็เลยตกลงกันว่าเราสองคนลดสถานะกันมาเป็นพี่น้องไหมแต่พอดีตอนนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรยังไง แต่ผมโอเคอยากให้เราเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันอยากให้เป็นแบบนั้นมากกว่าเป็นเพื่อนกันมีความรู้สึกดีๆต่อกันผมเองก็ยังหวังดีต่อเขาอยู่มีเรื่องหลายๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตเขาผมก็อยากเป็นคนหนึ่งที่ support เขาเรื่องนี้ได้ตอนนี้มันจะมีดราม่า มีอะไรมากับแพทริคผมก็ไม่ได้เอามาใส่ใจคนจะมองผมยังไงก็ได้คนสองคนเลิกคุยกันหรือลดสถานะกันมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนผมแคร์เขามากกว่าไม่อยากให้เขากระทบเรื่องงานส่วนใครจะมองผมเป็นยังไงผมก็ไม่ได้มาอยากให้เคลียร์ที่หลายคนบอกคุณมีเด็กคนอื่น คบซ้อนแพทริคกล่าวว่าคนเข้าใจอย่างนั้นความเป็นจริงคือไม่จริงเราตกลงกันลดสถานะไม่ใช่เรื่องมีคนอื่นเลยนะคนกำลังเข้าใจไปโยงเพื่อนผมคนโน้นคนนี้ซึ่งความเป็นจริง ไม่มี